เห็นไหมไม่มีหน้าตาละ แต่อัดแต่อัดแต่อัดการพูด สวัสดีครับทุกทุกคน ไม่ได้มึงไปตัดเพลงได้ปะขำ เออไม่รู้เรื่อง มึงอย่าเล่นเพิ่มนะเว้ยเดี๋ยวมันลงไม่ได้ เล่นแค่แป๊บๆพอ เหมือนเมื่อกี้มึงเล่นนานเกินไป
อ้าว มันคือจะยิงไปที่ตัวอ้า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 ว
มีแต่ของอัดตัวไม่ป้องกันเลยเหรอวะ
มันทำนาได้สักเท่าไหร่
นานเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าลงคลิปมามันนานแค่แป๊บเดียวไง นานคือเองต้องทำแค่หนึ่งคลิปก็พอคือแค่หนึ่งช็อตก็พอ มึงไม่ต้องอะไรมากมาย
แล้วตัดได้ไหมล่ะตัดช็อตอะ ตัด
ตัดช็อตตัดช็อต
เฉพาะยิงหัว
มันต้องใช้แอปมันต้องใช้แอปบักหำเล่นไม่เป็น มึงให้พี่เคลียร์ทำนู่นสิ พี่เคลียร์อยู่บ้านไปละไอเอิร์ธก็เหมือนกันเอฟก็เหมือนกัน เฮ้ย มันตั้งมุมกล้องทำไมปาระเบิดสิครับ ปิ้ว เชี่ย หัวมาหน่อยดิ
อีกจานก่อน
สองตาก็ได้แล้วแต่ใช้เยอะเกินไม่ได้ เฮ้ยแต่มันต้องสองต่อศูนย์เว้ยไม่ใช่ว่าหนึ่งต่อหนึ่งนี่ไม่เอานะ
ได้ต้องตีก่อน
อ้าวเชี่ยมันเครื่องไม่บังเครื่องบัง
ไอ้ท่านเนี่ยจะปิ๊งเนี่ยจะปิ๊งไอ้เหี้ย
ไม่เวลาอัดวิดีโอก็เป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวนะ
ไม่กล้า เออ
เอ๊ะ